คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้
รับไม่ได้ โรมจี้ล้างบางคุก VIP ยึดทรัพย์คนรับเงิน อนาถใจทำลายความเชื่อมั่นความยุติธรรม ในวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ นายรังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคประชาชน แสดงความไม่พอใจต่อกรณีเรือนจำพิเศษกรุงเทพเอื้อประโยชน์ให้ผู้ต้องขังชาวจีนสีเทา ในระดับเกินกว่าสิทธิพิเศษปกติ จนกระทบความเชื่อมั่นของประชาชนอย่างหนัก โดยโรมระบุว่าในสัปดาห์หน้า เขาจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ เพื่อสอบสวนอย่างจริงจัง และเขายังได้ย้ำว่าจากประสบการณ์เคยเป็นผู้ต้องขังในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ รู้ดีว่ามีการเลือกปฏิบัติมานาน แต่ครั้งนี้ล้ำเส้นจนถึงระดับแพลตินัมถึงขั้นมีรายงานว่าสามารถพาบุคคลจากภายนอกเช่นนางแบบต่างชาติ เข้าไปบริการผู้ต้องขังได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นอย่างยิ่ง โรมยังระบุไว้อีกว่า การให้สิทธิระดับ VIP ไม่ใช่การเอื้อประโยชน์ แต่เป็นการทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนโดยตรง พร้อมเรียกร้องให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินเจ้าหน้าที่ทุกรุ่น เพราะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายฟอกเงิน และควรอายัดทรัพย์ผู้เกี่ยวข้อง และเขาทิ้งท้ายว่าควรใช้โอกาสนี้ล้างบางระบบราชทัณฑ์อย่างจริงจัง เพื่อฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชนในกระบวนการยุติธรรมไทย